อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับกับ เก้าหกสี่ นะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์นะฮะ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกัน อ่ะ เอานี้เริ่มช้านิดนึงนะฮะ โอเค เราเคลียร์มาก่อน ตอนนี้เนี่ยพลังรวมมันประมาณ ห้าล้านนะครับ ทีม ทีมรวมนะฮะ อ้าว เจ็ดพัน พอดีนะครับ พอดีครบเป๊ะเลย ไอ้ part อะไรนะ part หมู่เกาะท้าทายนะครับ อ่า แจกกันนี่ โอ้ ผมเพิ่งจะได้รับวันนี้ อ่ะ รับไปเลยครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเก็บเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เก็บ ยูเนียนกันใหม่นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ใกล้ละ ใกล้จะ สามสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวได้ไปอัพจุดอื่นกันต่อเนาะ อ่า เมื่อวานนี้เราผ่าน tower ชั้นสอง เอ้ย อ่า เสาท้องฟ้าชั้น สองร้อย กันเนาะ แล้วก็ อ่า ปั้นมิวทูเกราะ วันนี้ปั้นมิวทูเกราะกันต่อนะครับ วันนี้จะเอามิวทูเกราะไปลองเล่นดูนะ โชว์ตัว โชว์ตัว เมื่อวานนี้เอามาเล่นนะ แต่ว่าเอามาปั้นแต่ยังไม่ได้เล่นนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกัน <laughs> เอาไปลุยกันบ้างนะตรงนี้ โอเค เอาไปลุย เอาไปลุย ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ร้านค้าก็แลกเหมือนเดิมเนาะ อ่า แลกเหมือนเดิมเลย อ่ะ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวรับของก่อน เอากดแม่บ้านดีกว่า ลืม กดแม่บ้านโปเกมอนได้เลยนะครับ ไอผมจะสู้คร่าวๆก็พอนะครับ ไม่ได้สู้ละเอียดมาก โอเค ค่อยๆเก็บเราไปเรื่อยๆนะฮะ ออกเดินป่า อยู่นี้เราจะเปิดตัว เอาไปถูกกรอบไปปั้นกันหน่อย ไอ้ปั้นไปถูกกรอบมาเปิดตัวเล่นกันนิดนึง แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะ มันมีของที่ต้องเก็บอยู่ อ่า รู้แต่ว่าพลังเราแตะห้าล้านไปแล้วนะครับ ผมก็ชิวๆละ ห้าล้านแล้วจ้า ห้าล้านฉ่ำๆครับ เลเวลแปดสิบพลังห้าล้านนะครับ ผมได้พลังห้าล้านก่อน จะเลเวล ไม่ใช่ดิ ก่อนเลเวลแปดสิบเอ็ด เออ ต้องพูดประมาณนี้ เอาละ เรียบร้อย เอาไปถูกเกาะมาปล่อยไว้ก่อนนะครับ เพิ่มหัวใจก่อน หัวใจมันยังไม่ถึงเจ็ดสิบ มันจะทำ master ได้แล้วนะ มันจะเป็น master ที่ไวมากๆนะครับ อ่ะตรงนี้น่าจะจบพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่นี่ครับ มิวทูเกราะเรา เปิดมาวันแรกก็ซัดไปเลยเกือบล้านสองนะพลังอ่ะ ผมบอกเลยว่าได้เยอะมากนะฮะ นี่ขึ้นมาอีกแล้ว พลัง พลัง อ่า ทีม นี่ครับ พลังห้าล้านที่ผมบอกทุกคนนะ พลังห้าล้านนะครับ ใช้สีทองสีของท่าน นี่ครับ พลังห้าล้าน อ่า ห้าล้านแล้วนะ เออ อ่ะ จัดไปครับตรงนี้ แล้วก็สัตว์ขี่ก็ขี่เป็นตัวนี้อยู่เนาะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเล่น quest ตรงนี้ไปนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มาเลย <laughs> ชีวิตน่าสงสาร ส่วนเสาท้องฟ้าครับ อย่างที่บอกก็คือ อ๋อ มันก็รี มันก็กวาดล้างได้เลยดิ เพราะว่าเราจบแล้วนะ ได้ชุดแฟชั่นมาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเก็บไว้แลกในโอกาสหน้านะครับ โอกาสนี้มันกิจกรรมมันหมดไปละนะครับ อันนี้ก็สำรวจไปตามปกตินะฮะ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมากนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อย ก็เทพหลุดในเขตจับก็ได้ผมได้มาหลายตัวมากนะไอดีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อน นี่ผมได้มานะ มิวทูเกราะนะตัวหนึ่ง เลจิไอสองตัวเนาะ คิวเรมสามนะฮะ แล้วก็ผมได้ ตัวคาตาน่ามาสี่นะครับ ทาปูโคเอโคอีกห้านะครับ แล้วก็พิกาชูนักสืบอีกหกนะ เดี๋ยวไว้จะรีวิวให้ดูนะฮะ ไอตัวพวกนี้ มีมีน้องๆขอมาให้รีวิวนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะ นี่ครับ สติกเกอร์มาสเตอร์อะไรผมมีครบหมดแล้วนะครับ คือรอรอเช้งอย่างเดียว นะครับ ผมรอเช้งอย่างเดียว อันนี้น่าจะหลุดหมดนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไล่เก็บเอา อันนี้อย่าไล่เก็บเอานะครับ ตอนนี้ทองเรามีอยู่เจ็ดสิบล้านนะฮะ ค่อนข้างเยอะ ไม่รู้จะเอาไปอัพทำอะไรครับ ยังคิดไม่ออกนะ อ่ามาลุย เอามาครับ เรียบร้อย ทำไมมัน slow motion วะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยดี นี่เดี๋ยวก็ไล่เล่นไปเรื่อยนะครับ อ่ะ ทำได้ดีครับตรงนี้ ลุยอย่างอื่นกันต่อเนาะ มันก็เป็น quest ที่เราต้องทำอะไรครับ ไม่ได้มีอะไรมาก โอ้ จะหมดแล้วครับ เหลืออีกสามใบ อันนี้คือหมดจริงๆนะ ไม่เหลือ ทั้ง ไอ ดี คือไม่เหลือแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องเอามิวทูเกราะมาโชว์นะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ไม่รู้ว่าจะพอไหวไหม ยังอัพพลังได้ไม่เต็มที่เลย ถ้าเป็นมิวทูเกราะเนี่ยพลังมันก็จะไม่เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ อาจจะ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เก่งมาก แต่ก็น่าจะพอสู้ได้มั้ง สี่ล้านห้า ไปลุยได้นะครับ อ่า tower เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป tower เดสนี่แหละ <laughs> ด่านผจญภัยเรายังไม่เล่นนะครับ เพราะว่ามันผ่านยาก โอเค ยังผ่านไม่ได้ฮะหาตัว damage เจาะเกราะหน่อย จะได้ตีเข้าเนื้อหน่อยนะครับแม่งตีไม่เข้าเลย โอเคตามนั้นนะครับ โอเคมาลุยนะครับ เอ้ยให้โอกาสน้องมันหน่อย มาลองดูนะสี่ล้านห้า ดูซิว่าจะไปได้กี่ด่านดีนะครับ วันนี้เราเปิดตัวเมทูเกราะกันนะครับเมื่อวานเราแค่ ถ่ายทอดพลังงานอัปเกรด อันนี้คือเมทูเกราะร่างธรรมดาเลยนะไม่ได้อัปเกรดอะไรหวือหวา รอหัวใจเต็มเจ็ดสิบก่อนว่าจะ reset แต่ว่าตอนนี้ยังใช้เพชรไม่ได้ เราต้องเก็บเพชรไว้ก่อนเพราะว่าผมจะกดพาร์ทไม่ทันนะครับต้องกดพาร์ทด้วย เหลือเวลาแค่กี่วันอะ นี้ก็อะไรยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดถูกไหม จัดไปวันสุดท้าย กดเพชรซะไอ้กดพาร์ทไม่ใช่กดเพชรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกดพาร์ทนะครับ วันนี้ก็เก็บของก่อน ไอ้ร่างหนามเนี่ยมันจะไม่โดนแช่แข็งนะ แต่ร่างนี้ยังโดนปกติ จะมีโอกาสได้ตีกับเขาไม่นอกมีทูเกราะเพราะว่าเพื่อนๆเขาโหดกว่าวะ พวกนี้มันตีแรงนะครับ แล้วก็ตีเร็ว เอาละครับชั้นที่หกสิบสาม โห ใครจะได้หลงไปสู้ตัวกลางพลังสี่ล้านเด้อ มันตัวเดียวสี่ล้านนะครับมันไม่ได้เหมือนที่เราเล่นสามตัวตัวละล้าน มันต่างกันนะครับแม่งอย่างเก่งเลยผมบอกกันนี้เลยอ่ะติดพิษไปซ้ายน้อง มาละครับแล้วก็ให้ มิวทูเกาะยัดสักหน่อยนี่คือ damage ที่โหดจัดของมิวทูเกราะนะฮะ เอาไว้ยิงทะลุยูโนอ่ะผมบอกแค่นี้เลย ยูโนโดนตรงนี้ไปอ้วกแน่นอน เอาละผ่านเอ้ยผ่านผ่านง่ายอยู่นะไม่ได้ยากอะไรนะครับ อ่ะโอเคตามนี้แหละนะครับสวยหรู วิ่งซ้ายเหมือนเดิมตอนนี้กี่โมงแล้ว โหยสี่นาทีบ่ายโมงอ่ะ อ่ะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยโชคดีที่เราเร็วกว่าเขานะ เอามาตากก่อนแล้วก็มีทูเกาะ ยิงโอ้โหโหดอกนี้ ดอกนี้เพื่อเธอหกแสน <laughs> แรงอะมิวทูเกราะ อ่าผมจะบอกว่ามิวทูเกราะล่างหนาม master หนามเนาะ แล้วก็ อ่ายูโนวาแล้วก็โฮโอ master นี่คือสามประสานที่เป็นแบบผสมที่โกงโกงมากๆนะผมบอกกันเลยโหดมากนะครับ นี่ยังไม่รวมใต้ดินอีกตัวนะ เนี่ยผมจะบอกว่าทีมที่ผมเล่นอยู่ที่ผมให้ทุกคนดูนะแต่ตรงเนี้ยผมเคยเล่นมาแล้วนะครับตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยกว่าๆที่ผมเปิดช่องครั้งแรกครับ อันนั้นอะโหดจริงนะผมบอกกันเลยว่า ทีมผสมที่โหดแล้วลงตัวมากๆ เป็นทีมที่คนนิยมเล่นบ่อยมากๆ โอเค ยังอัพไม่เต็มที่นะครับมิวทูเกราะยังอัพเลเวล skill ยังไม่ถึงไหนเลย แล้วก็ยังไม่ทำมาสด้วย เดี๋ยวเป็นมาสก่อนนะฮะ คนละเรื่องนะ ผมบอกกันเลย แต่ว่าเราไปถึงชั้นเจ็ดสิบเอ็ดแล้วว่ะ เราเล่นมาไกลสุดคือเจ็ดสิบเอ็ดชั้นนะครับ วันนี้เราจะทำลายสถิติหรือเปล่าไม่รู้นะ ต่อให้สามตัวนี้ตายไปผมก็ยังมีตัวสำรองอยู่นะเนี่ย แต่ว่ายูโนห้ามตาย นั่นไง บอกแล้วว่ายูโนห้ามตาย ชิบหายตายหาซะแล้วเรียบร้อยจบ มาประมาณนี้ ให้ดูคร่าวๆ ผมไม่ reset ไม่เล่นต่อนะครับ ก็คือตายคือตายนะครับ เล่นกันแบบ real ๆนะตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร อันนี้ก็แค่เข้ามาเล่นทั่วๆไปนะครับ ตามปกติ อันนี้มิวทูเกราะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อย่างนี้น่าจะ work นะ โอเค เอามิวทูเกราะไปอยู่กับโฮโอก่อนนะครับ เพราะว่าทีมบนเป็นทีมฝึก พี วี พี ผมนะ เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำนะครับ อันนี้เป็นทีม พี วี พี นะครับ เรียบร้อย ผ่านได้อยู่แล้ว ไม่ได้ยากอะไร อ่ะ ไป ลองดูอีกที ก็ต้องทยอยปั้นไปเรื่อยนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวข้ามเซิร์ฟก็ต้องลงนะ ผมจะลงข้ามเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะ สักตาหนึ่งก่อนเป็นวิทยาทาน นี่วิ่งมาแล้ว ข้ามเซิร์ฟอยู่ไหนวะ อ่ะ เข้าข้ามเซิร์ฟหน่อย จัดให้ครับ เอามายืนเล่นเฉยๆไม่ได้ไม่ damage ไม่ได้แรงหรอก เอามายืนเล่น เพราะผมรู้แล้วอยู่นะว่าข้างล่างตีโหดแน่นอน อ่ะ ไป จัดให้ครับ ตูม โอ้ ก็ได้อยู่นะ ก็ถือว่าแรงอยู่แต่ว่ามันตีทีละหนึ่งเป้าไง อ่า อ่ะ สุดท้ายครับ เดี๋ยวเราไปเล่นให้จบนะ เล่นให้ครบ แล้วก็เดี๋ยวเราไปอัปเกรดพลังกัน เดี๋ยวเรื่องผ่านด่านเดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาอัพพลังกันหน่อยนะครับ ก็เล่นมาระดับระยะหนึ่งนะครับ หลักๆก็อย่างที่ผมบอกก็คือจะมาอัพมิวทูนะครับ แล้วก็เอามิวทูไปพูเนี่ย ก็ damage ก็แรงนะ ใช้ได้นะ ผมเอาไปลองเล่นดูใช้ได้เลย damage ก็หนักหน่วงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้โดนัทเดี๋ยวเอาไปใช้นะครับ อ่ะกล่อง กล่องทั้งหลายกดให้หมด เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ได้ถุง ได้เป็นถุงทองมานะฮะ โอเค พวกบัตรไอ้กดด้วยครับ โค้ดเด็ด ริบบิ้น ริบบิ้นนี่ไม่เคยจะได้นะ แม่งยากจริงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอัปเกรดพลังกันดีกว่า อันนี้อัพได้นะครับ เป็นเลเวลนะ อันนี้เนี่ยได้หมื่นแปด เอาเป็น เอช พี แล้วกันนะ โหยได้มา ได้ เอช พี มาประมาณ พันสี่ร้อย นะ อันนี้เป็น Pokémon ที่เราจับมาได้นะครับ มี หนึ่งตัว สองตัว สามตัว นี่ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้านะครับ ก็ไปเสร็จได้มาห้าตัวแหละที่เราจับกันไว้ อัปเกรดกันเลย ล้นล้นนะฮะ ล้นล้น พรสวรรค์อีกสองร้อยกว่าแต้ม อัพอะไรดีวะ นี่ไง ก็คงต้องอัพ speed แล้วนะ โอ้ย พลัง พลัง พลังป้องกันดิ ห้าล้านห้าหมื่นนะครับ ห้าล้านห้าหมื่น วันนี้ได้มาห้าหมื่น ห้าล้านห้าหมื่นนี่ โอ้โห เยอะนะ ผมก็มองว่ามันก็เยอะ กูได้สามร้อยเส้น เจ๋ง ได้มาสามร้อยเส้นเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไม่ถึง <laughs> ผมชอบพูดเป็นเส้นนะ ได้ปั๊มแซดมาสามร้อยชิ้นแล้วกัน เออ เราพูดเป็นเส้นกันแปลกๆนะ อ่ะ โอเค สามร้อยชิ้นใช่ปะ เรียบร้อย อันนี้คือหมดเกลี้ยงนะครับ โอ้โห ได้สี่ร้อยเลยอาทิตย์เนี่ย โอ้ level up กระจาย บอกแค่นี้เลย level up กระจาย อันนี้เราค่อย ค่อย เขาเรียกนะ ค่อยล้าง stat นั่นนะครับผม เก็บไว้ก่อนเพชรอะ สำคัญนะฮะ แล้วก็จะมีรูปภาพ Pokémon ด้วยนะครับ เปิด ออ status นะครับ มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ทำไมเดี๋ยวห้าล้านเดี๋ยวสี่ล้านหกวะ งงไหม เมื่อกี้ยังห้าล้านอะไรของมันวะ เชื่อไม่ได้จริงๆ อันนี้เดี๋ยวผมจะอัพพลังชีวิตนะครับ เนี่ยมันต้องประมาณนี้แหละ ห้า ห้าล้านห้านะ โอ้ สี่ ห้า โอ้โห ต่ำสุดได้แค่ห้าแล้วเนี่ย เทคโนโลยีทีมนะครับ แล้วก็จะมีพวก อ่า เกี่ยวกับยูเนียนต่างๆนะ มีทุกเกราะนะครับ สายโหด โอเค อันนี้เนี่ย ถ้าเราใส่ดิสสี ไม่มีนี่หว่า หัวใจเจ็ดสิบยัง โอ้ยจะเจ็ด ยังไม่เจ็ดสิบเหรอเนี่ย รอนะ รอหัวใจมันขึ้นเจ็ดสิบอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้อะไรละ ก็เดี๋ยวอัพตัวปกติก่อนนะครับ ตัวปกติก็จะยิงอยู่ที่สองตัวนะครับ ก็จะมีตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำลาย skill ดูแล้วกันนะฮะ วันนี้ เดิมทีมันแค่นี้เนาะ โอ้โห พลังลดเลยว่ะ หายแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค อุ้ย ขึ้นมาแล้วครับ อ้าว ได้มาสอง พลังมันมากกว่าเดิมปะ เหมือนจะมากกว่าเดิมเนาะ นี่ไง ได้มาเจ็ดหมื่นแล้วครับ แต่ว่ามันก็ต้องต้องต้องค่อยๆทำไปครับ มันยากเหมือนกันนะ skill ล่างแม่งไม่ติดด้วย เด่น อุ้ย อ้าว ติดแล้ว โอ้โห โอ้โห ผมบอกเลยว่า skill นี้ไม่ล็อกไม่ได้ครับ จริงๆ ไม่ล็อกไม่ได้ โอเค เฮ้ย โคตรเจ๋งเลยครับ โอ้ นี่เป็น skill ที่ไม้ตายเลยนะ โอ้โห ห้าล้านหนึ่ง แล้วประเด็นคือกดทำลาย skill ได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมขออีกสักหน่อยดิ กิจมันจะหมดแล้วนะ มาอีกสักรอบเดี๋ยว มันล็อกไปแล้วหนึ่งนะ โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห พอแล้วมั้ง เป็น B แล้วอ่ะ โอ้โห พลังขึ้นไปล้านแปด แล้วดูพลังรวมทีมนะ ห้าล้านสอง เมื่อวานห้าล้าน วันนี้ห้าล้านสอง เอาเท่ากับว่าวันนี้วันเดียวได้มาสองแสนอะ โอ้โห แม่งโคตรคุ้มเลย ไม่กล้ากดต่อเลยนะ กลัวกดแล้วไม่ได้พลังน้อย จริงๆ ผมไม่กล้ากดต่อเลย แต่จริงๆ พูดถึงแค่นี้ผมก็พอใจนะ แต่ถ้าอัพขึ้นมาจะเป็น แปดสิบ ไง อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้คือ อ่า ระดับสะท้อนมันจะน้อยลง แต่ที่เล่นอยู่นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ โห นี่คือแบบโหดเลยว่ะ โอ้โห อันนี้คือห้าล้านสองนะฮะ อันนี้คือทีมผ่านด่านก็คือห้าล้านถูกป่ะ อันนี้ผ่านด่านละห้าล้าน แต่ถ้าเป็นทีม พี วี พี ก็สี่ล้านห้า เพราะไม่มีโหไง โอ้โห โคตรโหดครับ ห้าล้านสอง บ้าไปแล้ว นะ ไม่ทำให้ผิดหวังจริง <laughs> สำหรับโฮโอ โหดแท้หนอ มีอะไรอัพบ้าง ผมไม่ได้อัพพลังให้โอนานมากแล้วนะ เดี๋ยวอัพสักบ้าง อัพสักหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มันก็มีเล็กๆน้อยๆ ยูโนวานี่คือจ่อยไปเลยนะเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ส่วนพวกดิสกิลเนี่ยก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร เพราะว่าเดี๋ยวรอ อ่า ของล็อตใหม่ที่จะไปแลกกันในพวกกิจใช้เพชรอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดี อันนี้ปลดไปแล้วสองช่องนะฮะ ถ้าปลดอีกช่องหนึ่งต้องเก็บแต้มเยอะมากนะ ลองผ่านด่านดูไหมล่ะ เผื่อ เผื่อผมสามารถผ่านมันได้แล้ว มันจะอยู่ที่ master นะครับ master ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร วันนี้ถือ ถือว่า ถามว่า complete ไหม ผมมองว่า complete เลยนะ เพราะว่า หืม เดี๋ยวก่อนนะ ว่ามันตอนนี้มันเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบแล้วล่ะ อ่ะ โอเค อวยทีมตัวเองนะฮะ อ่ะ มา ลองดูซิว่ารอบนี้มันจะแข็งแกร่งกว่าเดิมป่าวะ เอ้า เวรกรรมไม่ได้เอาเบอร์รี่มานะครับ ลืม มันยากตรงที่ว่ามัน damage มันอัดไม่เข้าว่ะ ใช่ไหมผมว่าเอ็น damage ผมอัดไม่เข้าจริงนะ มัน heal ทีละเป็นแสนเลยว่ะ มันก็ยังยากอยู่ดีอะผมว่าด่านนี้ก็ น่าจะยังยากอยู่นะครับ ดูดิ แป๊บเดียวเลือดเขาเต็มแล้วอะ เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ซัดไปครึ่งหลอดละ แต่เลือดเขาก็เต็มอยู่ดีถูกไหม ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เอาลงยากมากนะครับ เนี่ยมันสู้ไม่ได้ปะ คือไม่ใช่มันสู้ได้แต่ว่ามันตีไม่เข้าเห็นปะ เราตีปุ๊บเขาก็ ผมลองใช้เบอร์รี่ลดเลือดแล้วนะ มันก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่า ตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกคือถ้าเราต้องการพลังเยอะๆก็นั่นแหละ คุณสมบัติที่สอง สำคัญที่สุดนะฮะ ถึงมันจะยังไม่มีกิจคูณสองเหมือนอาทิตย์ก่อนก็ไม่เป็นไรนะฮะ อาทิตย์ก่อนนี่คือได้อย่างเยอะแหละ ทำให้ผมได้ตัวที่สองมา พอได้ปุ๊บพลังขึ้นมาห้าล้าน แต่ว่าวันนี้นะครับ อัพทำลาย skill ของโฮโอเนี่ย ได้มาห้าล้านสอง ซึ่งเยอะมากๆนะฮะ เยอะมากๆนะครับผมตรงนี้ อ่ะ คร่าวๆก่อนละกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ พลังก็จบที่ห้าล้านสอง ที่เหลือก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็เล่นเอานะครับ มันก็เหลือแค่ เหมืองแร่กับถ้ำอันตรา ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เล่นทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเบ็ดเสร็จวันนี้เนี่ย ห้าล้านสองนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ได้เยอะมาก เน้นอัปเกรดพลังนะครับ แล้วได้พลังมาถึง สองแสน ภายในวันเดียวนะครับ จบที่โฮโอนะครับ ทะลุไปเกือบ สองล้านตัวเดียวนะครับผม อ่ะ ก่อนจะจากกัน รบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ห้าล้านสอง